คุณผู้ชมค่ะไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะเตือนภัยสำหรับใครที่อาจจะมีบ้านอยู่ริมถนนไม่มีรั้วนะคะเวลาที่จะไปจอดมอเตอร์ไซค์เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยโจรขโมยเนี่ยมันใช้เวลาเพียงแค่ 20 วินาทีก็สามารถที่จะเอามอเตอร์ไซค์ของคุณเนี่ยไปได้แล้วเหตุเกิดที่สมุทรสงครามนะคะในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นจังหวะหนึ่งถ้ามองจากกล้องวงจรปิดคนคนนี้เดินมาหันซ้ายหันขวาแวบเดียวค่ะดูด้อมๆมองๆเนี่ยจังหวะแค่นี้เขาขึ้นมอเตอร์ไซค์คันนี้แล้วก็ลากออกไปได้เลย ทีมข่าวของเราเนี่ยไปพูดคุยนะคะกับเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ก็คือคุณสุริยาเนี่ยเจ้าตัวบอกแบบนี้เลยว่าไปขอความช่วยเหลือนะอดีตรองนายกอบจ.ที่สมุทรสงครามให้ประสานงานกับตำรวจให้ติดตามคนที่ขโมยมอเตอร์ไซค์เข้าไปหน่อยเนื่องจากว่าเขาเนี่ยลำบากมากจริงๆทำงานเก็บเงินมาเนี่ยแล้วผ่อนใกล้จะหมดแล้วเหลือแค่6งวดแต่ก็มาถูกขโมยไปแล้วเรื่องนี้ยอมรับนะว่าเกิดขึ้นเพราะความประมาทของตัวเองด้วยคือก่อนหน้านี้พื้นที่ตรงนี้ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเจ้าตัวเคยชินไงจอดมอเตอร์ไซค์ปุ๊บก็ไม่ได้มีการล็อกคอเอารถเอาไว้จอดเอาไว้ง่ายๆแบบนี้เขาก็เลยเอาไปง่ายๆนะคะล่าสุดนี้ตำรวจสามารถจับกุมผู้ก่อเหตุหรือว่าหัวขโมยได้แล้วแล้วพบของกลางอยู่ในบ้านที่เห็นนี่คือป้ายทะเบียนหลายอันเลยอ่ะเอาไว้ตบตาตำรวจไงเวลาขโมยไปปุ๊บสวมทะเบียนใส่ทันที
ค่ะ
ก็เรียกว่านะคะต้องระมัดระวังเดี๋ยวนี้โจรเนี่ยมันมาทุกรูปแบบแล้วก็มาหลายรูปแบบมากค่ะ วันนี้ปัญหาเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ยังอยู่คุณผู้ชมแล้วก็ปัญหาเนี่ยมันหนักหน่วงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่ามีการรายงานจากกรมควบคุมมลพิษนะมีการเตือนว่า 60 จังหวัดยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝุ่น PM 2.5 ขณะที่คุณธนกรวังบุญคงชนะวันนี้ออกมาบอกเลยว่าจี้ไปเลยว่ารัฐบาลต้องทำเป็นวาระเร่งด่วนและผู้ว่าจะต้องมีการจัดการเรื่องนี้ด้วย
ใช่ค่ะคุณธนกรบอกไว้เลยว่าขอให้ทำเหมือนที่เคยหาเสียงเอาไว้เพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เป็นทฤษฎีแต่ถึงเวลาเนี่ยต้องลงมือปฏิบัติจริงแก้ปัญหาจริงด้วยเป็นปัญหาเร่งด่วนของคนกรุงเทพขอให้ช่วยลดผลกระทบที่เกิดกับประชาชนณตอนนี้ด้วยนะคะเพราะว่าทั้ง50เขตทั่วกรุงเทพมหานครค่ะแนวโน้มเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะเรียกร้องไปยังผู้ว่าชัชชาติเลยค่ะว่าให้ออกมาตรการเข้มข้นแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังค่ะเนื่องจากก็ทราบดีอยู่แล้วว่าฝุ่นเนี่ยนะคะในช่วงนี้เป็นประจำทุกปีจึงควรจะมีการวางแผนล่วงหน้าในการแก้ปัญหาในการลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนค่ะและยังฝากไปยังหน่วยงานต่างๆของภาครัฐด้วยนะคะว่าต้องประสานบูรณาการความร่วมมือกันแก้ไขปัญหานี้ให้เป็นวาระแห่งชาติแก้อย่างเร่งด่วนต้องบังคับใช้กฎหมายเอาผิดพวกที่ชอบเผาวัชพืชเผาพื้นที่ทางการเกษตรขั้นเด็ดขาดค่ะเพราะว่าส่งผลกระทบหนักร้ายแรงต่อสุขภาพคนไทยทั้งประเทศนะคะวันนี้ผู้ว่าเองก็ออกมาหารือเรื่องของการแก้ฝุ่นเหมือนกันนะคะ
ค่ะนัดประชุมแหละเอาจริงๆนะคุณชัชชาติเพราะว่าหลายคนเขาก็บอกว่าคุณชัชชาติเนี่ยประกาศเป็นนโยบายเร่งด่วนตอนสมัยหาเสียงเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแล้วก็บอกเลยว่าผมมีทีมนักสืบในการดูว่าต้นตอฝุ่นมาจากไหน แล้วก็มองไปในอนาคตด้วยว่ามาตรการที่จะมีการระมัดระวังหรือว่าการป้องกันจะเป็นยังไงวันนี้คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในกรุงเทพมหานครประชุมแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเมื่อวานเจ้าตัวบอกไปแล้วว่ารู้แล้วว่า3ปัจจัยหลักที่เกิดฝุ่นเนี่ยมันมีอะไรบ้างก็คือทั้งเรื่องของการเผาแล้วก็เรื่องของการจราจรอย่างปัญหาเนี่ยการเผาเนี่ยมันมาจากการเผาไร่อ้อยแล้วก็นาข้าวในจังหวัดรอบนอกก็เลยมีการส่งผลกระทบมาถึงในกรุงเทพมหานครเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเข้าไปพูดคุยในหลายพื้นที่นะคะว่าจะมีมาตรการอย่างไรจะห้ามเผาได้ไหมถ้าเผาแล้วจะมีข้อกฎหมายตรงไหนที่จะไปจัดการได้อีกหนึ่งเรื่องก็คือมาตรการห้ามรถบรรทุกเข้าวงแหวนรัชดาด้านในมีการตรวจสอบแล้วว่ามีรถบรรทุกที่มีการฝ่าฝืนอยู่จำนวนเท่าไหร่แล้วหลังจากนี้ล่ะจะมีการขยายผลอย่างไรคะผู้ว่าคะ
แล้วโรงงานอุตสาหกรรมมีในกรุงเทพ 4,000 กว่าแห่งแต่ว่าที่เมื่อวานเอง เราก็เลยทีมงานเราที่นั่งอยู่ก็เลยไปที่ปราจีนไปที่แถวนครนายกเลยนะก็เห็นแล้วว่าสภาพการเผา ก็เยอะก็ได้คุยกับเจ้าที่ท้องถิ่นดูนะเนี่ยที่อยู่ที่นครนายกนะเราก็ไม่ได้ไกลว่าน่าจะประมาณชั่วโมงครึ่งจากกรุงเทพนะต่อลูก ก็ยังมีการเผาแต่ว่าต่างจังหวัดเนี่ยปัญหาว่าผมว่าคงไม่มีกำลังที่จะไปอันนี้อยู่ที่มองเห็นไหมเนี่ย การเผาคงเป็นหลายร้อยไร่อยู่นะต้นนาข้าวเข้าใจว่าคุยกับทางเจ้าที่ที่ไปด้วยเช้ายังไม่มาก็บอกก็ไปคุยกับรองนายกอบตอบจในพื้นที่ก็บอกว่าก็บอกข้าวที่ปลูกเป็นข้าวนาปีมันเป็นข้าวที่แบบก้านใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็ทำกำจัดวิธีอื่นยากก็คงไปอัดฟางอะไรลำบากวิธีเดียวที่ทำก็คือการเผาแล้วก็เผากันเป็นจำนวนมากแล้วก็มันก็ส่วนหนึ่งก็มาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราไปดูส่งเจ้าที่ไปดูมาเมื่อวานนะก็จริงแล้วก็เลยให้เข้าไปหาเรื่องทำไงซึ่งทางท้องที่เองก็ยังไม่มีคำตอบว่าจะแก้ปัญหายังไงนะ ก็อันนี้คงเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เรามีปัญหามากขึ้นด้วยนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอลมพัดมาอากาศปิดแล้วก็มาสะสมแต่อย่างที่บอกปัญหาเองก็ต้องฝากไม่ใช่เฉพาะพี่น้องกรุงเทพมหานครนะทั่วหลายจังหวัดต้องช่วยกัน ส่วนเรื่องของมาตรการของเราเองเมื่อวานนี้เราก็มี เรื่องเราห้ามรถบรรทุกเข้าใช่ไหมแต่ลองดูตัวเลขนี้ รถบรรทุกตอนนี้เราห้ามเข้าวงแหวนรัชดาด้านในใช่ไหมก็กิน9เขตแล้วก็มี13เขตที่เป็นเขตต่อเนื่องอย่างเมื่อวานเนี้ยวันที่23เนี่ยเราก็มีรถที่บรรทุก6ล้อขึ้นไปนะที่เข้ามาทั้งหมด 3,017 คันแล้วก็เป็นรถที่อยู่ในกรีนลิสต์หรือว่ารถที่เรา
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะที่คุณชัชชาติบอกว่าไปตรวจสอบแล้วนะว่ามันมีหลายพื้นที่ที่มีรถที่ไม่ได้ลงในบัญชีสีเขียวเนี่ยฝ่าฝืนก็เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการส่งจดหมายไปเพื่อมีการดำเนินคดีก็คือโทษเนี่ยจำคุกไม่เกิน1เดือนปรับไม่เกิน
เป็นบัญชีสีเขียว
2,000 บาทนะคะแล้วก็จะมีการขยายผลไปที่รถบรรทุกด้วยว่ามีการกระทำความผิดเงื่อนไขในเรื่องใบขออนุญาตหรือเปล่า
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือการตรวจสอบโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมีการตรวจสอบว่ามีการปล่อยควันเนี่ยประมาณ 136 แห่งแต่ว่าในเรื่องคุณภาพโรงงานอุตสาหกรรมทางกทมไม่มีอำนาจเดี๋ยวจะต้องเป็นหน้าที่ของกรมโรงงานอุตสาหกรรมว่าจะมีการไปตรวจสอบอย่างไรคืออย่างบางประเทศอย่างจีนเนี่ยเขามีฝุ่นแบบนี้ปัญหาเนี่ยเขาใช้วิธีคือปิดโรงงานก่อนเลยนะ ปิดโรงงานก่อนเลยแต่ของเราเนี่ยใช้วิธีคือ work from home
ค่ะ
แล้วก็ปิดโรงเรียนแต่ว่าเรื่องของมาตรการในการคุมเข้มรถบรรทุกที่ยังเป็นควันดำเนี่ยยังเห็นอยู่วันนี้ก็ยังเห็นในพื้นที่ใกล้ๆกับเราเนี่ยก็ยังเห็นอยู่เลยนะคะว่ามันมีการฝ่าฝืนแต่ไม่มีตำรวจไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนเนี่ยที่มีการดักจับอย่างจริงจังสักทีแล้วก็มาตรการเพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ปีหน้าฝุ่นมันมากขึ้นกว่านี้อีกผู้ว่าจะว่ายังไงและจะมีการจัดการเรื่องนี้อย่างไรบ้างอันนี้มันเป็นปัญหาคาราคาซังปี2ปีที่ผ่านมาเราก็พูดเรื่องนี้มาตลอด
จากผู้ว่าชัชชาติมาดูนายกอุ๊งอิ๊งกันดีกว่าค่ะแม้ว่าจะปฏิบัติภารกิจอยู่ที่สวิตนะคะแต่ก็มีข้อสั่งการมาเหมือนกันเรื่องของฝุ่น PM นะคะโดยผ่านมาจากคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะและก็มีข่าวดีมาถึงพี่น้องคนกรุงเทพมหานครไปด้วยนะคะเพราะว่าท่านนายกเนี่ยกังวลตามที่คุณสุริยะได้บอกมานะคะเลยสั่งการให้ตั้งแต่วันที่
ค่ะ
25 มกราคมถึง 31 มกราคมนะคะกระทรวงคมนาคมจะให้ประชาชนขึ้นรถไฟฟ้าและรถคสมก.ฟรีค่ะตอนนี้ประสานไปแล้วนะคะกับกลุ่ม BTS นะคะแล้วก็บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพมหาชนนะคะว่ารัฐบาลจะใช้มาตรการคือ 25 ถึง 31 มกราคมค่ะขึ้นรถไฟฟ้าฟรีนะคะและมาตรการนี้ทางภาครัฐจะมีการชดเชยในช่วง 7 วันนี้จะเอารายได้ 7 วันที่ผ่านมาว่าได้รายได้เท่าไหร่ชดเชยตามนั้นค่ะแม้ว่าจะช่วงเปิดให้ใช้ฟรีน่าจะมีคนมาใช้จำนวนมากนะคะแต่จะชดเชยเท่ากับ 7 วันที่ผ่านมาโดยงบประมาณจะนำมาชดเชยจากงบกลางประมาณ 140 ล้านบาทค่ะโดยเสนอครม.แล้วเพื่อขออนุมัติงบชดเชยซึ่งคิดว่ารัฐมนตรีทุกท่านน่าจะเห็นด้วยค่ะเพราะว่าเป็นนโยบายที่ช่วยลดมลภาวะที่ชัดเจนด้วยนะคะแล้วก็มองว่ากรมการขนส่งทางบกนะตอนนี้ก็ลงพื้นที่ตรวจวัดค่าควันดำของรถโดยสารสาธารณะรถบรรทุกนะคะเพื่อแก้ไขปัญหาฝุ่นค่ะ8จุดด้วยกันนะคะมีหน้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตท่าเรือคลองเตยจตุจักรนะคะบางนาตราดนะคะสุวินทวงศ์ค่ะพระราม2ขาออกนะคะถนนรังสิตนครนายกนะคะแล้วก็ถนนบรมราชชนนีขาเข้าขาออกเลยค่ะหลังจากนี้จะให้เจ้าพนักงานกระจายตามจุดต่างๆอย่างต่อเนื่องเพื่อเข้าไปควบคุมมลภาวะค่ะ
อันนี้เป็นการแก้ปัญหานะของฝั่งรัฐบาลก็คือให้พี่น้องประชาชนขึ้น
ค่ะ
รถขนส่งมวลชนนะคะแล้วก็ไม่มีการเก็บเรื่องของค่าใช้จ่ายนะแล้วก็ที่เมื่อสักครู่เนี่ยฝากบอกคุณชัชชาติงั้นฝากบอกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมด้วยการตรวจสอบรถควันดำเนี่ยมันต้องเข้มงวดจริงๆนะคะแล้วก็เอาแค่8จุดนี้คงไม่พอกระจายในทุกๆพื้นที่เลยเจอตรงไหนจับตรงนั้นแล้วขยายผลเพิ่มเติมต่อไปด้วยเพราะว่าอันนี้มันเป็นปัญหาที่แก้ยังไงก็แก้ไม่จบ
ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ